ข่าดีแชร์ได้ขนมอากอกข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้จะพาไปรู้จักกับขนมอากอกที่สืบทอดสูตรโบราณมาอย่างยาวนานถึง5รุ่นสูตรนี้ใช้ไข่เป็ดล้วนทำให้ขนมมีความหอมนุ่มและละมุนมาก ที่สคัญมีเฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้นหรือการถือศีลอดใครที่สนใจหาซื้อทานได้ที่ตลาดเก่ายะลาวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับอากะที่สืบทอดสูตรโบราณมาอย่างยาวนานถึง5รุ่นยังใช้พิมพ์ทองเหลืองในกระบวนการทําสูตรนี้ยังคงใช้ไข่เป็ดล้วนๆทาให้ตัวอากะมีความหอมนุ่ม ละมุนมากและที่สําคัญหาซื้อทานได้เฉพาะเดือนรอมฎดอนเท่านั้นนะสามารถไปซื้อได้ที่ตลาดเก่ายะลาร้านเปิดประมาณบ่ายสามครึ่งรีบรีนะครับต่อวัน,นี่ยเขาทำจำนวนจำกัดผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าอื้มอเกาะร้านนี้เนี่ยเด็ดและอร่อยมึกมากเลยครับร้านเปิดทุกวันรีบรีบไปกันนะต่อวันเขาทำจำนวนจำกัด